ทุกครั้งที่มีการเกิดของสัตว์ป่าในสวนสัตว์ ย่อมสร้างความตื่นเต้น และความน่ายินดีให้เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ดังเช่นที่ทีมงานครบมุมข่าว และผู้ดูแลสัตว์ ได้บันทึกภาพของลูกยีราฟเกิดใหม่ ในสวนสัตว์เชียงใหม่ night safari เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ติดตามจากรายงานค่ะ
นั่นคือภาพแรกของลูกยีราฟตัวใหม่ล่าสุดที่ถือกำเนิดที่เชียงใหม่ night safari จังหวัดเชียงใหม่เมื่อเช้าตรู่ของวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคม จอยคือยีราฟวัย 7 ปีกลายเป็นแม่ของลูกตัวที่ 2 ที่ตั้งท้องหลังจากเกิดลูกตัวแรกได้เพียงไม่กี่วัน ลูกตัวแรกของจอยมีชื่อว่านาขวัญ เป็นยีราฟแสนรู้ประจำเชียงใหม่ night safari ส่วนลูกตัวนี้อยู่ในครรภ์ประมาณ 16 เดือนเศษ และทันทีที่ออกจากท้องแม่ก็สามารถยืนและเดินได้ภายในครึ่งชั่วโมง บางทีก็ล้มลงไปบ้าง แต่มันก็ลุกขึ้นเองได้ภายในไม่กี่วินาที คนดูแลยีราฟครอบครัวนี้เล่าว่าประสบการณ์จากลูกตัวแรกทำให้จอยทำหน้าที่แม่ได้ดีมากขึ้นกับลูกตัวที่สอง ขณะที่ตัวเขาซึ่งเคยทำคลอดลูกตัวแรก ตั้งใจจะมาทำคลอดแต่ก็มาช้าไปไม่กี่นาที
เรากะว่าคิดว่าประมาณสัก ภายใน 2-3 วันนี้เขาต้องคลอด เพราะว่าเขาเริ่มเจ็บท้องมา ตั้งแต่วันที่1นะครับ คือลักษณะคือเพศเขาจะบวม แล้วก็นมเขาจะตึงนะครับ คือลักษณะของสัตว์ป่านี่เราต้องอาศัยการสังเกตตื่นเต้นนะครับ ดีใจแล้วก็เห็นว่าสมาชิกใหม่เกิด แล้วก็ลูกยีราฟตัวนี้คลอดออกมาสมบูรณ์นะครับ
ผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเชียงใหม่ night safari ยอมรับว่าสัตว์เกิดใหม่มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนสำคัญมาจากการดูแลและก็การให้อาหาร รวมทั้งสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้สัตว์ขยายพันธุ์ได้ดีกว่าในธรรมชาติ
ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์เพราะว่ายีราฟก็เป็นสัตว์ safari เมื่อมาอยู่ที่ night safari แล้วเนี่ยด้วย บรรยากาศที่โรแมนติกเราดูแลเนี่ยดีกว่าธรรมชาติเพราะว่าอาหารการกินเขาจะไม่มีขาดแล้วก็มีวิตามินมีอาหารเสริมให้ เพราะฉะนั้นพอบรรยากาศดีคนเลี้ยงดีอาหารการกินดีเนี่ยสัตว์ก็จะผสมพันธุ์กันตามธรรมชาติ ก็เป็นข่าวดีสำหรับ night safari และเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยทุกคน ก็เชิญชวนน้องๆผู้ปกครอง มาเที่ยวเชียงใหม่ night safari กันในช่วงปิดเทอมนี้นะครับ มาดูลูกยีราฟเกิดใหม่ แล้วก็มาดูเสือขาวสิงโตขาวนะครับ
ยีราฟเป็นสัตว์บกที่สูงที่สุดพบเฉพาะในทวีปแอฟริกาแถบทุ่งหญ้าสะวันนาทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา ยีราฟชอบกินใบไม้ และอาศัยรวมกันเป็นฝูง หากินร่วมกับม้าลาย นกกระจอกเทศและกวาง ยีราฟเป็นสัตว์ระวังภัยเพราะว่าตัวสูง มองเห็นได้ในระยะไกล ส่วนศัตรูสำคัญของยีราฟคือเสือดาวและสิงโต ยีราฟเริ่มผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่อายุประมาณ 3 ปีครึ่ง ออกลูกครั้งละ1ตัว เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็มีอายุยืนประมาณ 20-30 ปี
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.